ยิ่งทำวิปัสสนาด้วยแล้วแล้วยิ่งใช้โยนิโสตลอดกาลเลยความรู้สึกเกิดขึ้นนี่จะต้องมีโยนิโสตลอดเชียวถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะไม่เป็นปัจจัยแก่ปัญญาเพราะโยนิโสนี่เป็นอาหาร เป็นอาหารของกุศลหรือเป็นอาหารของปัญญา ทีนี้เมื่อ ทำความรู้สึกต้องถูกต้องต้องเป็นปัจจัยแก่ปัญญา ทีนี้ทำยังไง ทำยังไงอ่ะเราถึงจะทำความรู้สึกให้ถูกต้องทำยังไง อันนี้ จะเป็นอโยนิโสหรือโยนิโสนี่ ต้อง ได้มาจากการฟัง ต้องได้มาจากการฟัง ฟังว่าอ๋อ เวลาจะ ทำบุญนี่จะต้อง ทำโยนิโสยังไง ถึงจะถูกต้อง โยนิโสนี่ ก็เป็นอาหารของปัญญานะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาการไปเข้าวิปัสสนา ก็ไม่ได้ สอนอะไร เพราะว่าใครจะไปบอก อาจารย์ที่ไหนจะไปบอกให้คนนั้นเกิดวิปัสสนาได้ ถ้าอาจารย์คนอื่นบอกให้เกิดวิปัสสนาได้แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปทำละ ใช่ไหมให้คนอื่นเขาบอกให้มันเกิดปัญญาได้ก็แล้วกันแต่นี่มันไม่ใช่ มันไม่ได้ อาจารย์ที่สอนวิปัสสนา ที่สอนคนที่ไปเจริญวิปัสสนาสอนให้ทำโยนิโสให้ถูกเท่านั้นเอง ทำความเข้าใจให้ถูก ทีนี้เมื่อมีความเข้าใจถูกโยนิโสถูกแล้วเวลานั้นต้องทำโยนิโสอย่างนั้นต้องทำความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเมื่อทำได้ถูกแล้วก็ปัญญาก็เกิดเลยเท่านั้นเอง ภาวนาปัญญานี่ไม่ได้เกิดจากการฟัง ไม่ได้เกิดจากการคิดนึกตรึกตรองไม่ใช่อย่างนั้นภาวนาปัญญา ต้องเกิดขึ้นจากการ ปฏิบัติ นี่เป็นต้องเจริญต้องเจริญให้เกิดขึ้น ทีนี้กับจากการปฏิบัติปฏิบัตินี่อะไร ปฏิบัติจะทำยังไง หมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่า วิปัสสนาปัญญาหรือภาวนาปัญญา ต้องเกิดจากการปฏิบัตินะคะปัญญานี้ ไอ้การปฏิบัติน่ะไปทำยังไง คือไปพิสูจน์ เกิดขึ้นจากการที่ไปพิสูจน์แล้ว ต้องพิสูจน์พิสูจน์ไปจนกระทั่ง ปรากฏความจริง นั่น อันนั้น ขณะภาวนาปัญญานี้ได้มาจากสภาวะธรรม ได้มาจากธรรมชาติที่ถูกพิสูจน์นั่นเอง นะคะ ไม่ใช่ได้มาจากอย่างอื่น อย่างเนี้ย สมมุติว่า เราจะสอนกันยังไงยังไงก็ไม่ได้นะคะ ฉันก็เคยสมมุติให้ฟัง ว่าพริกนะมันเผ็ดพริกนะมันเผ็ด คุณฟังจะสอนเรื่องพริกสอนยังไงยังไงคุณก็ไม่เผ็ด อ่ะฟังจะฟังไปจะฟังเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เผ็ด เนี่ยเป็นอย่างนี้ทีนี้ทำไงถึงจะเผ็ดล่ะแล้วใครล่ะถึงจะสอนให้รู้ว่าเผ็ดได้ ครูนี้ไม่ใช่บุคคล คือสภาวะธรรมนั่นแหละ ธรรมะนั่นแหละ เขาก็จะสอนให้รู้ว่าเขาเป็นยังไงฮะ ทีนี้พอเรากินพริกเข้าไปมันก็เผ็ด ทีนี้เผ็ดเนี่ยใครสอน ใครสอนให้รู้ฮะถ้าบุคคลสอนแล้วไม่มี เผ็ดนี่ สอนยังไงยังไงก็เผ็ดไม่ได้ ไม่ต้องพริกต้องวัตถุนั้นมันสอนเราต้องพิสูจน์วัตถุนั้น แล้วถ้าวัตถุนั้นเผ็ดแล้วก็ความเผ็ดจึงจะปรากฏแก่เรา นี่เราก็รู้ว่าเผ็ดใช่ไหมทีนี้การที่เรารู้ว่าเผ็ดด้วยเราถูกพิสูจน์แล้วเราได้กินแล้วเราได้กินแล้วกับที่เราได้ฟังเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพียงแต่เราฟังเนี่ยมันไม่แน่ ก็เพียงศรัทธาเท่านั้นเองฟัง ไม่ใช่ไม่ใช่รู้ด้วยปัญญา เพราะงั้นจึงสำคัญนะคะทีนี้การพิสูจน์นี่แล้วแต่ที่ ใครมีปัญญามากก็พิสูจน์ก็ได้ความจริงเร็ว ใครมีปัญญาอบรมมาน้อยศึกษาเล่าเรียนมาน้อยก็พิสูจน์ก็ช้า ต้องช้าวันหน่อย ช้าหรือเร็วนี่ก็แล้วแต่ปัจจัยของตน ที่ทำมา เนี่ยอันนี้มาเราพิสูจน์แล้วเราก็ไม่มี พอเรากินแล้วว่าพริกเผ็ดจะไม่ใครมาบอก เทวดาก็มาบอกว่าพริกนี่มันหวานนะ แต่ถ้าเรายังไม่กินแล้วก็เรายังไม่ชิมแล้วก็ คนนี้บอกอย่างนี้เราอาจจะเชื่อคนนี้อีกคนนึงบอกไม่จริงไม่หวาน พริกนี่มัน ถ้าไม่เผ็ดหรอกพริกนี่มันหวานนะ อย่างนี้อีกคนนึงบอกว่าพริกนี่มันเค็มนะอย่างนี้ เพราะเรายังไม่ได้ชิมนี่เราก็ได้ฟังแต่เขาบอกแต่คนไหนเขาพูดชี้แจงเขาพูดได้มากมีเหตุผลดีอ่ะเราก็เชื่อคนนั้นใช่ไหม เราก็อาจจะเชื่อหรือเรานับถือใครเราก็เชื่อคนนั้น เราเชื่อคนนะ นี่เราเชื่อคน ไม่ใช่เราเชื่อความจริง แต่วิปัสสนาปัญญานี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เชื่อคน ครู บอกไม่ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ บอกไม่ได้เหมือนกัน เป็นแต่สอนแล้วเขาก็จะต้องเข้าไปพิสูจน์เอง มีใครจะมาบอกว่าอะไรอะไรก็ไม่เชื่อทั้งนั้น ไม่มีเชื่อทั้งนั้น เพราะว่า ต้องพิสูจน์แล้วถึงจะสิ้นสงสัย ปัญญาที่ได้มาจากการพิสูจน์นี่ถึงจะทำลายถึงจะฆ่าความสงสัยได้ ทีนี้วิธีทำการพิสูจน์เนี่ยทำยังไง อันนี้เราก็ต้องเรียนนะคะเราต้องเรียน เพราะในพระสูตรนี่ก็ปริยัติแล้วก็มีปฏิบัติหลักสูตรมีอย่างนั้น แล้วก็ปฏิเวทะ ก็รู้ความจริง เพราะงั้นความสำคัญ วิปัสสนานี่ถ้าถึงแม้ว่า เราจะไม่รู้หนังสือเราก็ ปฏิบัติวิปัสสนาได้ อย่าไปเข้าใจว่าต้องเรียนปริยัติ มากซะก่อนแล้วถึงจะทำวิปัสสนาได้ไม่ใช่อย่างนั้น วิปัสสนามันอาศัยพิสูจน์ด้วยสภาวะธรรม ตัวสภาวะธรรมนี่ เราจะต้องเอามาทำงานมาถูกพิสูจน์แต่ในตำรานี่ไม่มีสภาวะธรรมอยู่นี่ ในหนังสือเนี่ยมีอะไรสภาวะธรรม รูปหรือนามหรือขันธ์อะไรที่จะมีอยู่ในหนังสือนี่นะไม่มี มีแต่ชื่อเท่านั้นเองค่ะ วิธีจะพิสูจน์ เราเอาชื่อมาพิสูจน์ก็ไม่ได้ เราต้องเอาตัววัตถุนั้นมาพิสูจน์ถึงจะใช้ได้ ชื่อนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะฮะ อย่างคำว่าสวยมีคำว่างามอย่างนี้ มีหลายชื่อจ้ะ แต่ว่าในที่สุดก็หมายถึงความสวยงามนั่นแหละนะ มีตั้งเยอะนะฮะชื่อครับ อันนี้ เหตุนั้นโกจิบุคโล นะฮะ อันจะทำลายเสียซึ่งภวะจักนี้ยากนะ ภวะจักเนี่ย หาที่พึ่งไม่ได้ โดยลึกลับนักนั้น เพราะว่าได้ภวะจักน่ะตั้งแต่อวิชชาไป อะไรที่จะเป็นที่พึ่งแก่เราไม่มีเป็นที่พึ่งที่จะให้เราพ้นทุกข์เป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ทั้งนั้น ตั้งแต่อวิชชาไป จนถึงชรามรณะไม่มีที่พึ่งนะคะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ รู้ยากที่จะรู้ว่าไม่เป็นที่พึ่งน่ะ รู้ว่าอย่างนั้นไม่เป็นที่พึ่งเลย นี่ไอ้ธรรมะเหล่านี้ จะรู้อย่างนี้ก็อย่างยาก บางทีเราก็ถือว่าเอาการเรียนปริยัตินี่แหละ รู้ ก็เป็นที่พึ่งกับเราได้เป็นที่พึ่งสำหรับที่จะให้เราเข้าไปปฏิบัติได้ถูกต้อง ให้เราทำไม่ผิดเท่านั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วชั่วแต่ปริยัติอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีหวังเลยไม่ว่าอะไรนะฮะ เหมือนกับตำรายาตำรายานี่จะทำให้เราหายโรคไม่ได้เป็นอันขาดเลย เอาตำรามาต้มกินไม่มีโรคหายเลย ต้องเอาตัวยา ต้องเอาตัวยามา ต้องเอาตัวยามาต้มกินเราถึงโรคมันถึงจะหาย ด้วยเหตุ ด้วยเหตุชัด เหตุที่ชัดด้วยในต่างๆนี้นะ ญาณาสินา ด้วยดาบ คือวิปัสสนา ปัญญาเป็นต้นเห็นไหม ที่จะทำลายยกชัดจะทำลายป่า ถ้าทำลายป่าที่รกก็ทำลายได้ ด้วยมีดด้วยขวานด้วยจอบด้วยเสียมด้วยอาวุธอะไรต่างๆทำลายได้ แต่ทำลายความรกของกิเลสในใจชัดคือกิเลสเนี่ยไม่ได้ ไม่มีอาวุธอะไรจะทำลายได้เลย ต้องทำลายด้วยอาวุธคือวิปัสสนา ปัญญา เป็นต้น อันเดียว อาวุธ นี่นะคะ และรับด้วย รับเป็นอันดี เหนือศิลาเหนือหิน อาวุธที่จะทำให้คมเหนือหินนะ อันประเสริฐ คือสมาธิ อาวุธต่างๆอ่ะมีดพระกระทาขวานแล้วก็มีหินลับใช่ไหมก็ทำให้คมได้แต่วิปัสสนานี่ไม่ได้ อาวุธคือปัญญาคือปัญญาวิปัสสนานี่ไม่ได้ ต้องรับด้วยสมาธิ ต้องรับด้วยสมาธินะคะแต่ว่าสมาธิในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า จะต้องเป็นฌานถึงจะได้นะไม่ใช่อย่างนั้นฮะ คือคำว่าสมาธินี่ก็มีสามอย่าง มีขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ก็เป็นที่รับของ วิปัสสนาได้ เป็นที่เป็นปัจจัยให้เกิด วิปัสสนาปัญญาได้ได้ทั้งนั้นนะฮะ อ่า มิ และบุคคลนั้น ก็มิอาจจะล่วงข้ามเสียได้ ซึ่งสังสารใน สังสารภัย อันทับทวีอยู่เป็นนิจนิรันดร์นะ เวลานี้เราเนี่ย มีทุกข์อยู่ มีทุกข์อยู่เป็นทับทวีอยู่ ตลอด ทุกลมหายใจเข้าออก แต่เราไม่เห็นยังไง ระหว่างที่เราหายใจอยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเป็นทุกข์ ฮะ แต่ว่า ระหว่าง ถ้าเราไม่หายใจเมื่อไหร่แล้วเราถึงจะรู้ ฮะ ถ้ายังหายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่สะดวกก็ไม่รู้ก็ถือว่าสบาย ที่ยังเบญจขันธ์ยังต้องทำงานอย่างนี้อยู่นะสบาย สบายดีถ้าเมื่อไหร่ มันหยุด เมื่อไหร่มันหยุดหายใจ หายใจไม่ออกหรือมันไม่เข้าเมื่อไหร่ล่ะนั่นแหละเมื่อนั้นแหละถึงจะรู้ใช่ไหม ถึงจะรู้ว่า ว่ามันเป็นทุกข์อย่างนี้ แต่ที่จริงนี่เราในทุกข์อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เพราะไม่เข้าเราก็ทุกข์ไม่ออกเราก็ทุกข์ ไอ้ที่เข้าที่ออกนั่นแหละคือมันแก้ทุกข์เรา มันเข้าอยู่ มันหายใจเข้าพอออกแล้วก็เข้าไอ้ทุกข์มันก็ไม่ปรากฏใช่ไหม ทีนี้ ของเราถ้าออกแล้วไม่เข้า อย่างนี้ถึงจะปรากทุกข์ก็จะปรากฏขึ้นเข้าแล้วไม่ออกทุกข์ก็ปรากฏขึ้นถ้าเข้าแล้วก็ออกก็ยัง ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เพราะงั้นผิดกัน ผิดกันนะ ไอการละกิเลส การละกิเลสเนี่ย ก็ไม่ใช่ละเวลาที่ ไอ้ทุกข์ ทุกขสัจจริงๆนะไม่ใช่ละเวลาที่ เป็นทุกข์ไม่ใช่เราหายใจไม่ออกแล้ว นี่หรือเราก็อยากจะละทุกข์ใช่ไหม และไอ้ละทุกข์ของเราก็ไม่ใช่ตั้งใจจะละทุกขสัจ ละทุกขเวทนา มันอึดอัดที่เราหายใจไม่ออกเท่านั้นเอง
การอธิบายพระคัมภีร์วิสุทธิมรรคโดยอุบาสิกาแนบมหานีรา
ก็ไม่ใช่ตั้งใจจะละทุกขสัจ เพราะงั้นทุกขสัจก็ตามไปเรื่อยแต่ส่วนตัวทุกขสัจนั้นเรายังยินดีอยู่ แต่นี้ทุกขเวทนาทุกขเวทนาต่างหาก ที่ไม่ถูก เราไม่พอใจ นี่ ที่ อะไรล่ะเป็นทุกขสัจ เบญจขันธ์ เบญจขันธ์เป็นทุกขสัจ พอทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว เราก็ไม่ใช่ว่าเราอยากจะพ้นจากทุกขสัจคือตัวเบญจขันธ์นะ ไม่อยากพอทุกขเวทนาเกิดขึ้นเราก็พยายามจะแก้ จะแก้ทุกขเวทนานั้นให้มันหายใช่ไหมเพราะอะไรทำไมที่เราแก้เนี่ยเราต้องการจะแก้เพราะเราเสียดายไอ้เบญจขันธ์นั่นเอง เออเบญจขันธ์นี่มันจะหมดไปแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จะเข้าถึงหรอกทุกขสัจ เพราะอะไรที่เราไม่เข้าถึงทุกขสัจ เพราะเราไม่ได้กำหนด เราไม่เคยเห็นกับขันธ์ห้าเป็นทุกข์เลย นะ นอกจากทุกขเวทนาเท่านั้นหรือโทมนัสเวทนาเท่านั้น สุขเวทนาเราก็ไม่เห็นว่าเป็นทุกข์ โสมนัสเวทนาเราก็ไม่เห็นว่าเป็นทุกข์อ่าก็ขันธ์เหมือนกันนะอ่าแต่เราไม่เห็น นี่ทีนี้เราอยากจะละเท่านั้นแต่ไอ้ส่วน ที่ไม่ใช่ถ้าทุกเวทนาไม่เกิดเราก็ไม่ละ อย่างนี้ พอทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว เกิดความเจ็บไข้ขึ้นหรือมีอะไรต่างๆทุกเวทนาเกิดขึ้นแทนที่เราจะเห็นโทษของเบญจขันธ์เปล่าไม่เห็นเลย กลับ ตัวไอ้เบญจขันธ์นี่มันจะหมดไปเสียอีกแล้ว ก็ไปพยายามรักษาโอ้วิ่งเต้นรักษาโทมนัสน้อยใจกลัวจะต้องพลัดพรากจากไอ้สิ่งที่รักคือเบญจขันธ์ นี่มันเป็นอย่างนี้เพราะงั้นเราจะเห็นได้ยังไงนะ เราไม่จะเข้าถึงได้เพราะอะไรทำไมเราถึงไม่เข้าถึงเราทำไมเราถึงไม่เห็นว่าเบญจขันธ์เป็นทุกข์เรื่องอะไร ฮะ เพราะเราไม่เคยดู เราไม่เคยดูเลย ไม่เคยดูเบญจขันธ์เป็นทุกข์ถึงแม้เราจะปฏิบัติ เราก็ไม่ต้องการจะเห็นทุกข์ ถึงแม้เราจะปฏิบัติเราก็ยังเข้าไปตั้งใจจะไปหาความสุขอีก เออ จะไปหาความสุขของเบญจขันธ์อีก อย่างนี้ บางคนเข้าไปไม่รู้วิปัสสนานี่จะไปทำอะไร อาฉะนั้นทำไมคนถึงเข้าวิปัสสนาไม่ได้ ไม่ได้นาน นะไม่เหมือนอยู่กับกิเลสอยู่กับกิเลสนี่อยู่ได้ ตั้งแต่เกิดมาจนห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีอยู่ได้ นะ แต่พอเข้าวิปัสสนาเท่านั้นน่ะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้ นะอยู่ไม่ได้เพราะอะไร เราจะเห็นเบญจขันธ์เป็นทุกข์นี่เราต้องไปดูเบญจขันธ์แล้ววิธีจะไปดูเบญจขันธ์หรือนามรูปเนี่ยต้องดูได้ด้วยวิปัสสนา ปัญญาท่านนี้ นอกนั้นเราจะไม่เห็นเลย เพราะวิปัสสนาปัญญาเท่านั้นจะนำเราเข้าถึงทุกขสัจ เพราะอะไร ก็เพราะว่า เราพิจารณาขันธ์อยู่เราถึงจะเห็นว่าขันธ์เป็นทุกข์มีคนก็ไม่อยากเห็นนี่ ทั้งทั้งที่ทุกข์นี่เป็นตัวอริยสัจ ทุกข์นี่พระพุทธเจ้า ต้องการให้เรากำหนดรู้ ทุกข์นี่จะรู้ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้น อยากได้ปัญญาพอไปเข้ากรรมฐานแล้ว ไม่ได้ พอจะเห็นทุกข์นั่นแหละโอ้โหก็ไม่ไหวแล้วนะ แต่ที่จริงอะถ้าเห็นทุกข์แล้วเห็นทุกข์จริงๆแล้วก็อยู่ได้นะ นี่ก็จะเห็นว่าสิ่งอื่นนี่ไม่เป็นสาระอะไรเลยนี่อย่างนี้ แต่ทีนี้ไอ้ที่อยู่ไม่ได้น่ะ เข้ากรรมฐานแล้วอยู่นานไม่ได้นะเพราะอะไร เพราะว่ากิเลสมันไม่ได้อาหาร นี่อย่างนี้ กิเลสมันไม่ได้อาหาร กิเลสน่ะมันไม่ให้เราอยู่ บางทีก็มีปริโภทะมากห่วง ห่วงไอ้ปริโภทะอะไรต่างๆก็กิเลสเลย สมมุติว่า เราทำมาหากินเราต้องทำมาหากินใช่ไหม เนี่ยเราต้องทำมาหากินอยู่ หากินนี่มันเพื่ออะไรหากิน เพื่อประโยชน์อะไร ฮะ ที่เราต้องทำมาหากินเนี่ย เพื่อประโยชน์อะไร ฮะ ทำไม ถ้าถ้าเราไม่มีกินแล้วมันจะเป็นยังไง ไอ้เบญจขันธ์มันก็จะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะต้องตาย นี่อย่างนี้เบญจขันธ์มันก็จะดับไป นี่ดูเห็นไหม เพราะงั้นเราเนี่ยเราเป็นห่วงไอ้เบญจขันธ์แม้แต่จะไปทำวิปัสสนาก็ยังห่วงเบญจขันธ์ ใช่ไหม อืม ยังห่วงว่าเบญจขันธ์นี่ มันจะหมดไปใช่ไหมมันจะเดือดร้อนถ้าเราขืนทำวิปัสสนาอย่างนี้แล้วไม่ได้ และไอ้การงานอื่นที่จะสำหรับบำรุงเบญจขันธ์เนี่ย มันก็จะขาดไปใช่ไหมคะทั้งนั้นเรามันถึงต่างกันมากเนี่ย เราทำยังไง นะแต่ถ้าเราเห็นเบญจขันธ์เป็นทุกข์จริงๆแล้ว เราไม่กลัวนะ อะไรอะไรอะไรอย่างอื่นก็ไม่มี เราก็ต้องการพระนิพพานก็ต้องการแต่เราไม่ต้องการ มากกว่าอย่างอื่น แบบนี้เราต้องการเงินมากกว่าพระนิพพาน อืมใช่ไหม จะไปเข้า จะไปเข้าปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเนี่ย แต่ถ้าหากว่าขาดเหลือลาภ หรือยศ อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่เอาอ่ะ เราไม่เข้าอ่ะเราต้องออก เราต้องออกมาเพื่อประโยชน์นะ ลาภยศอะไรต่ออะไรอย่างนี้ แล้วเนี่ยแล้วอย่างนี้เรา เราจะอยากไปนิพพานยังไงนะคะแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ถึงแม้เราแน่เชื่อแน่ไอ้ที่ไม่ได้นะเพราะอะไรที่เราเข้าไม่ได้ก็เพราะกิเลสนะฮะ ทำไมอ่ะเราถึงสู้กิเลสมันไม่ได้ก็เพราะเหตุว่าบารมีของเราอ่ะที่อบรมมาน่ะมันยังน้อยอยู่ ยังเอาชนะกิเลสไม่ได้อย่างนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเราเอาชนะกิเลสได้ ก็มีหวังเหมือนกัน ทำไม มรรคผลก็ยังมีอยู่ ทำไมเราถึงจะไม่ได้ มรรคผล ที่เราอยากได้มรรคผลก็ไม่จริง เราอยากได้อะไรไม่จริงเราทำอะไรไม่จริงทั้งนั้น ไม่จริงอะเราอยากได้อย่างอื่นมากกว่า ถ้าเราจะมาเอามรรคผลอย่างอื่นมันก็จะเสียใช่ไหม มันก็เสียไปเราก็ไม่ได้เรายอมเสีย มรรคผลละดีกว่า เขาบอกเลย อีกเจ็ดวันเนี่ยนะถ้าเราเข้ากรรมฐานอีกเจ็ดวันเราจะได้บรรลุมรรคผลนะ แต่ว่าเราจะเสียประโยชน์นะ ลาภยศเราจะต้องเสีย เพราะเราขาดไป ขาดประโยชน์ อย่างนี้ ดูที่ จะเอาอย่างไร เราจะเอายังไง นะแต่ถ้าเวลานี้มันยังไม่จริงถ้าใครมาบอกว่าโอ้ไอ้เจ็ดวันเธอจะได้มรรคผลนี่ถ้าเขาถามอย่างนี้นะ แล้วก็เธอจะต้องทิ้งเสียเงินเดือนเธอ เป็นพันๆเนี่ยเธอจะต้องไม่ได้นะ นะทีนี้เวลานี้เรามันยังไม่จริงเราก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาอะฉันไม่เอา ฉันต้องเอามรรคผล เงินเดือนฉันไม่เอาหรอกนะ แต่ว่าเพราะมันยังไม่มีใครให้นะที่ถามเนี่ยมันยังไม่มีใครให้ แต่นี่ถ้าเวลาที่มีคนจะให้จริงๆนี่มันจะเสียจริงๆนะอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งจ้ะ เอาไหมอย่างนี้เออไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ อย่างนั้นเอาไหมเออไปหาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาอย่างนั้นไม่อยากได้จริงๆมันยังไม่มีใครให้ แต่พอมีคนให้ก็เวลาเจอเข้าในอีกอันเพราะงั้นจะละกิเลสนะมันต้องละขณะเวลากิเลสเกิด เวลากิเลสไม่เกิดแล้วก็แหมธรรมะก็เยอะ ธรรมะก็เยอะไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นมีธรรมะทั้งนั้น ไม่ต้องเสียใจอะไรเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความไม่เที่ยงเราก็รู้แล้วก็กรรมมั่งอะไรมั่ง แต่พอเราพอเวลาไอ้เรื่องนั้นประสบเข้าจริงๆแต่ละ ก็ไม่ได้นะ ไม่ต้องตัวเราละสิ่งที่เรารักสักหน่อยนึงแล้วเราก็ไม่ใช่รักแต่ขันธ์ของเราเท่านั้นนะขันธ์ห้าของเราเมื่อไหร่ยังรักขันธ์ห้าคนอื่นๆอีกเยอะแต่ยังจะช่วยบำรุงแต่ขันธ์เราดีก็บำรุงกันโอ้ยทุกอิริยาบถอยู่แล้วแก้ไขทุกอิริยาบถแต่เราก็ยังไปช่วยคนอื่นนี่นี่ ทีนี้ถ้าคนถ้าเราไม่ช่วยมันก็ไม่ได้ เพราะงั้นอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้เรารู้ก็แล้วกัน ขอให้เรารู้ให้เรารู้ว่าอ๋อจิตใจเราเนี่ย บารมีเรายังน้อยมาก จิตใจเรายังอ่อนมากทีเดียว ไม่พอแม้แต่ศรัทธาก็อ่อนฉันทะ การที่จะพ้นทุกข์ก็อ่อน วิริยะความเพียรก็ต้องอ่อนก็ต้องอ่อนไปตามๆกันนะเพราะงั้นแต่ที่ทำยังไงล่ะถึงจะแก่ได้ ทำยังไง ก็ต้องทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ต้องทำต้องสร้าง บารมีนี้ต้องสร้าง ไม่ใช่จะบารมีมันจะสุกเองเหมือนอย่างกับผลไม้ ไม่ต้องทำอะไร นะถึงเวลามันก็สุกมันเองไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องสร้างนิดนึงหน่อยนึงไม่รู้แล้วแต่ มีโอกาสที่เราต้องสร้างมันถึงจะได้นะคะ ไม่อย่างนั้นท่านจะบอกว่า เจ็ดวัน ต้องสร้างบารมี เจ็ดวันพอนะบางคนนะ หรือว่าต้องสร้างถึงเจ็ดเดือน อย่างนี้ แต่ว่าไม่เกินเจ็ดปีนะ ไม่เกินเจ็ดปี เพียงแต่จะไปสร้างบารมี อย่าเอาจนถึงเจ็ดปีเลย เจ็ดเดือนเลย เอาเดือนเดียวก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่ไม่ได้แล้วเราบอกไม่ได้บางทีเราอาจจะสำเร็จนะ เออเราอาจจะสำเร็จก็ได้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย หรือภายในสามเดือนหรือภายในเจ็ดเดือนเนี่ยอาจจะได้ เราจะสำเร็จเอาละเขาบอกว่าเราเนี่ยจะสำเร็จภายในเจ็ดเดือนนะจะได้มรรคผลภายในเจ็ดเดือนนะ เพราะงั้นต้องเข้าอย่าออกนะ ลองถามในจิตใจดูที่ว่า มันจะยอมไหมนะ ไม่ได้ เจ็ดเดือนมันก็เสียอะไรแต่อะไรเสียขาดประโยชน์ขาดลาภขาดผลขาดอะไรหลายอย่าง เราก็ไม่ยอมไม่ยอมขาดหรอก ใช่ไหม เราก็ไปเอาโน่นดีกว่าอ้าววันหลังค่อยมาเข้าใหม่ เอออย่างนี้ แต่ขอให้รู้ก็แล้วกันค่ะไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่ามีแต่เราแต่ข้อสำคัญนะให้รู้ถูกว่าเราไปทำไม่ได้นะเพราะอะไร เพราะกิเลส กิเลสอันไหนที่ทำไม่ได้ ก็คือกิเลสไอ้ที่ รักเบญจขันธ์เนี่ย ตัณหาเนี่ยเนี่ย ปัญจปาทานขันธ์เนี่ย เรารักเบญจขันธ์ เราเบื่อเหมือนกัน ทำไมอยู่บ้านนี่เราไม่เบื่อเลยความไม่พอใจก็เกิดเรื่อยอะที่บ้านน่ะนะ แต่ว่ามันความไม่พอใจนั้น มันเกิดในสิ่งในอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ เราไม่ชอบใจ แต่ที่เราชอบใจเราไม่เบื่อ อย่างนี้ใช่ไหมเราไม่เบื่อ เพราะฉะนั้นแต่ตัวเบญจขันธ์นั้นมันไม่เบื่อ ก็ผิดกันใช่ไหมคะอย่างนี้ การกินข้าวเนี่ยนะ ท่านเห็นว่าเป็นทุกข์ ทุกอย่าง อะไรที่เกิดขึ้นท่านท่านต้องทำอะไรทุกอย่างแม้แต่ที่ท่านต้องเห็นอยู่ต้องได้ยินอยู่ ท่านก็เห็นเป็นความทุกข์เหลือเกิน ถ้ายังเห็นอยู่ยังได้ยินอยู่ตราบใดก็ไม่ชื่อว่าพ้นทุกข์ เพราะขันธ์ยังตั้งอยู่ก็ต้องทำความเสื่อมทำความเกิดดับอยู่เรื่อยเนี่ยสภาพอันนี้ตั้งอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ทุกข์ก็ ยืดยืนไปเท่านั้นเป็นอย่างนี้ เนี่ย ของเราดักถ้าไม่เห็นเราถึงจะเป็นทุกข์ ใช่ไหม ถ้าไม่เห็นนี่จะเป็นทุกข์นะ ถ้าได้ยินไม่ได้ยินแล้วถึงจะเป็นทุกข์ ถ้ายังเห็นอยู่ยังได้ยินอยู่แล้วก็ ไม่ไม่ทุกข์เห็นไหมมันตรงกันข้ามใช่ไหม นี่ ถ้าไม่เห็นแล้วเป็นทุกข์ไม่เห็นนี่เป็นทุกข์สิไม่เห็นแล้ว เวลาจะละกิเลสเนี่ยเราต้องละเวลาเห็นนะ ไม่ใช่ละเวลาไม่เห็นหรือเวลาไม่ได้ยินเวลาได้กลิ่นเวลารู้รสเวลานั่งเวลานอนเวลายืนเวลาเดิน